มาแล้วค่ะตัวแม่ แม่จะเกิดเชิดชาย
คำเตือน รายการนี้เฉพาะผู้ใหญ่ไม่เหมาะสำหรับเด็กและเยาวชนนะคะ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรเข้ามารับชมค่ะ และกรุณารับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น แม่เตือนแล้วนะ
สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะ มีลูกขอหีบหลอนมานะคะ อยู่กับ gs855 ค่ะ เอ้ย ใช้วิชามารก่อน 2 3 4 5 อัปเกรด เริ่มกันเลยค่ะ อยู่กับ gs855 ค่ะ กับหีบหลอนซ่อนวิญญาณนะฮะมีคะแนนเข้ามา 20,000 ครับ ลุย หีบหลอนซ่อนวิญญาณ แต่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 โอ้ยหีบหลอนอีเวนโอ้ยมันยังไงโว้ยยังไงคะยังไงคะใครขอมาว่าเกมนี้นั่นขอมาพักแล้วนะเราเล่นให้ดูแล้วด้วยแล้วก็สงสัยยังไม่เห็นแล้วก็เลยมาขอใหม่เกมนี้เป็นเกมที่ยากมากนะถ้าไม่อยู่ในช่วงที่มันจะแตกนะกูจะไม่เดินเข้ามาเลยกูกลัวบอกตรงกูกลัวแต่ว่ากูป๊อตก็ได้กูกลัวกลัวมากอ่ะอีสันเนี่ยเวลาแดกแดกเป็นซดเลยเวลาแตกแต่หูดับเลยแต่มันจะมีช่วงแตกของมันนะโอ้โหแต่มันช่วงแตกมันไปแล้วนะกูยังไปเอามาตั้งเยอะเล่นเบ็ด40อะแตก 56,000อะน่ากลัวมากอะครั้งฟรีซ้อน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 เลยล่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ตลกนะคะไม่ขำนะคะลูกอีนอแตดไม่ขำนะคะไม่ขำนะคะเฮ้ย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  20,000 เหลือ10,000แล้วเฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรก่อนบันไลจักแล้วมึงจักแล้ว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 เอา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 หูดับเฮ้ยถูกบ้างถูกบ้างอีสัตว์ถูกบ้างกูจะตายอยู่แล้วฟรีเกมลงบ้างค่ะอีสัตว์กูจะตายอยู่แล้วลงบ้างเถอะกูขอร้องเฮ้ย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 จังไรจังไรไฟพเนียงไฟพเนียงเกรียงแล้วกูแกงล็อกเก็ตเข้าไหมลูกเสือเข้าหรือเปล่าเอ้ยลงเว้ยไอ้เหี้ย ทุนยุบไป10,000นะฮะ free game ลงแล้ว แต่อีหีบหลอนถ้าแตกแตกหูดับถ้าไม่แตกก็คืออะไรคะเด็กๆหูดับเหมือนกันค่ะแดกหูดับ แต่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 เจ็บคอ ได้วาย3ตัวแล้วครับ หยกกลมนะคะเปลี่ยนเป็นวายนะคะไปไหนหมดหยกกลม หยกกลมไปไหนหมด เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปซ้อนกันทำไมแถว3มึงมาแถว4สิเว้ยขาดแถว4อยู่นั่น หยกกลมไม่มี หยกกลมหยกกลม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 อีสัตว์ กลับมาอยู่ในจุดคุมทุนครับ ดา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  ไม่ตายบุญเท่าไหร่อีสัตว์ รอบแรกผ่านไปศพ2ศพ3กำลังตามมาอีสัตว์ ถอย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 ไปต่อนะคะ ดันขึ้นไปใหม่ อยู่กับเจสนะฮะกับหีบหลอนซ่อนวิญญาณนะฮะ Jewel of prosperity อัญมณีแห่งความรุ่งเรืองค่ะกับ PG เกมค่ายพอยชัย เราจะค่อยๆดันขึ้นไปใหม่นะฮะวิชามารวิชาเก่าวิชาเดิมวิชานั่นแหละ โอระ น่าจะกดรูดประมาณ100ตาเพราะเมื่อกี้มันแตกมา200ใช่ไหมแตกมา 11,700 โดยประมาณนะฮะก็จะประมาณ60 เท่ามันจะต้องแดกเพิ่มไปอีกเพราะฉะนั้นเราจะยืนอยู่ที่10เนี่ยประมาณสัก รวม100ตาได้นะฮะแล้วเราค่อยกระโดดไปนะจ๊ะ ในความรู้สึกแม่นะคะ ใช้จิตสัมผัสล้วนๆไม่ต้องมีเจนค่ะกูเนี่ยแหละค่ะอีสัตว์ ไปกันต่อบุกขึ้นไป เสียงไม่ค่อยมีนะฮะอากาศเปลี่ยนเมื่อไหร่มันจะหายหนาวสักทีกูหนาวหนาวกูเกลียดเกลียดอากาศเย็นๆเนี่ย อาการแพ้อากาศกูจะกำเริบ ส่วนฮิตทีเลียกำเริบอยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วงนะคะไม่ต้องเป็นห่วงสุขภาพกูขนาดนั้นค่ะลูกขา เล่นมีได้มีเสียนะลูกเป็นเกมใช้สตังค์จริงเล่นนะลูกเพราะฉะนั้นได้แล้วต้องเอานะคะกูเตือนทุกคลิปนะอีสัตว์ใครบอกกูไม่เตือนนะมึงหูดับเหรอฮะ แต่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 ยังอารมณ์ดีอยู่ไงอีเฮียยังอยู่ในจุดคุ้มทุนไงยังอารมณ์ดีอยู่ มึงลงมาอีกทีสิแน่จริงมึงลงมาอีกสิ แน่จริงปะล่ะลงมาสิเอาอีเฮีย เงียบชนะลูกอีนอแตก เกมนี้เป็นเกมที่ free game ลงยากมากนะคะแล้วก็จะแตกให้ปังปุริก็ยากเหมือนกันจากที่สังเกตมาจะให้ปุรินี่แม่งแบบ ต้องเป็นสัญลักษณ์รูปภาพอ่ะไม่ใช่แจ็คแมนคิงเอดอ่ะ มันจะค่อนข้างปุริหน่อยนะจ๊ะ ที่เห็นได้ดิบได้ดีเป็นสีแก่ตัวก็อีแผ่นหยกสีฟ้า แต่เมื่อกี้ก็ถือว่าดีนะเพราะปกติอีเฮียนี่เวลาจังไรจังไรจริง อีพวกสัญลักษณ์ ไอตัวหนังสือนะไม่ค่อยได้แตกกับเขาหรอก ถ้าสุ่มได้ตัวหนังสือก็เตรียมตัวนะจ๊ะ สู่ขิดในวันที่เดิมไม่ต้องลุ้น แต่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 เริ่มมาอยู่ในจุดพ้นทุนลูกอีนอแต่แต่ตะแหละแต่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 เอาอีเหี้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงลางไม่ดีอีกแล้วแก๊งล็อกเก็ตแห่งจักรวาลไว้หอพรุ่งนี้ที่แสนสดใสรอกูอยู่ค่ะอีซาด เอาแล้ว เอาแล้วไง เอากูแล้วไง เฮ้ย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  ไม่ตลกไม่ขำนะอีเหี้ย จะให้กำไรกู 2,000 เท่านั้นตี มึงแตกให้สมทุนกูหน่อย ว่าแต่ทำ ไม่แดกก็บุญเท่าไหร่ล่ะมันคงพูดอ่ะ กูกรุณาปราณีปล่อยมึงกลับมาจากประตูนรกมึงยังไม่หนีตีมันคงจะถามอย่างนั้นบอก อยู่กับเจสายห้านะคะฟังแม่นะลูกได้เท่าไหร่ต้องเอานะฮะเอาให้หมดนะจ๊ะเล่นที่ที่มันชัวร์ๆมึงจะได้ไม่น้ำตาเช็ดหัวเข่าแบบว่าฝากไปอีเหี้ยมันตั้งใจโกงอย่างนั้นไม่ใช่นะลูก เลือกที่ที่ชัวร์ๆจะสิงสู่ตรงไหนก็ อย่าง GS85 นี่ชัวร์แน่นอนนะจ๊ะ เขาเปิดมา 3-4 ปีแล้วเขาชัวร์อยู่แล้วล่ะ ไปกันต่อ ยังไงนี่ยังไงนี่โอ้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 ยแถวสี่มีกระดิ่งสักอันไม่ได้หรือคะหรือคะ บันไลแล้วบันไลแล้วบันไลแล้วจากแล้วจากแล้ว เฮ้ยจากแล้วเว้ยเฮ้ยจากแล้วเว้ยเฮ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 ้ย มันปล่อยกูกลับมาจากประตูนรกแล้วทำไมกูไม่หนี เดี๋ยวนะ scatter 2 Y 1 scatter 2 Y 1นะลูกอีนอแตดนะ โอ้ย คนสวยไม่ใช่คนอารมณ์ดีนะวะเฮ้ยเฮ้ย คนสวยไม่ใช่คนอารมณ์ดีนะวะเฮ้ยเฮ้ย ยังไงก่อน ยังไงคะ บุกขึ้นไป โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันเปิดโอกาสให้กูหนีแล้วนะ มีกำไรนิดหน่อยแต่กำไรก็คือกำไรน่ะ แล้วนี่กูไม่หนีด้วยแดกทุนกูไปครึ่งนึงแล้วอีเหี้ย โอ้ย โอ้ย ต้องใช้คำพูดของจอมยุทธอินทรีคู่บ่ ถ้าข้าไม่ลงนรกแล้วใครจะลงนั่นเฮ้ยเฮ้ยลงมาก่อนฟรีเกม ลงมาให้กูก่อนแล้วก็คืนทุนกูมารอบนี้ไปจริงๆสัญญาจะทันไหมเนี่ย ปล่อยกูไปเถอะ มันบอกมันเคยให้โอกาสกูแล้วหนึ่งครั้งแล้วกูไม่ไปใช่ไหม โอ้ยเฮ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 ้ย บลจและอีสัตว์บลจที่ย่อมาจากบรรลัยจักรอ่ะ โอ้ย ปล่อยกูไปเถอะ อย่ากินกูเลย กูแก่แล้ว หัวใจกูไม่ค่อยดี นั่นลูกอีนอแตด เออ นั่นละฮะ นั่นละ นั่นละกูเอง ฝากด้วยนะฮะ gs855 นะฮะ เว็บตรงเว็บโชว์จากมาเลเซียนะจ๊ะ ได้แล้วเอานะลูก นั่นละ